วันนี้เอาใจสาวๆ โดยเฉพาะเลยนะคะ มีเคล็ดลับการลงทุนสำหรับสาวๆ มาฝากกันค่ะ เพราะว่าปกติแล้วผู้หญิงหลายคนนะคะจะชอบกลัวการลงทุนค่ะ วันนี้ก็เลยอยากจะบอกว่าเราก็สามารถลงทุนได้เหมือนกันนะคะ ข้อแรกคือต้องลงทุนในความรู้ก่อนเลยค่ะ ผลสำรวจของ Merrill Lynch นะคะเขาไปสอบถามลูกค้า 11,500 คนในปี 2556 แล้วก็พบค่ะว่าผู้หญิง 55% กว่าครึ่งทีเดียวนะคะ ที่บอกว่าเธอนั้นคิดว่าตัวเองมีความรู้น้อยกว่านักลงทุนทั่วไป ตรงกันข้ามกับผู้ชายนะคะที่มีแค่ประมาณ 27% เท่านั้นที่คิดแบบนั้น นั่นแปลว่าผู้หญิงคิดว่าตัวเองรู้น้อย ดังนั้นสิ่งสำคัญคือต้องเพิ่มความรู้ให้กับตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือ เข้าคอร์สอบรมนะคะ หรือแม้แต่ไปติดตามงานสัมมนา หรือว่าดูมี Money ก็ได้เหมือนกันค่ะ ต่อมานะคะก็คือการเข้าโครงการเกษียณอายุของบริษัทนะคะ อย่างเช่นกองทุนสำรองเลี้ยงชีพถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากเลยนะคะ นอกจากเราจะได้ออมเงินแล้วนายจ้างยังสมทบเงินเข้ามาให้กับกองทุนนี้พร้อมๆกับเราอีกด้วย เป็นการวางแผนเกษียณที่สำคัญก็คือสามารถที่จะนำไปลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะคะ ส่วนข้อ 3 ก็คือพยายามนะคะจัดการกับความกลัวนะคะ แล้วก็อย่าใช้อารมณ์มาอยู่เหนือเหตุผลค่ะคุณผู้ชมทราบไหมคะว่าผู้หญิงเนี่ย 82% นะคะมั่นใจในการบริหารเงินตัวเองภายในครอบครัวค่ะ แต่มีเพียงแค่ 28% เท่านั้นเองที่บอกว่ามั่นใจในการลงทุนค่ะ แปลว่าผู้หญิงส่วนใหญ่คิดว่าการบริหารเงินในครอบครัวนั้นทำได้ง่าย ๆนะคะ แต่ว่าพอให้ไปเพิ่มความเสี่ยงในโลกของการลงทุนสักหน่อย ก็กลับไม่มั่นใจแล้วนะคะ ดังนั้นเราเองนะคะต้องศึกษาข้อมูลให้มาก เพื่อที่จะจัดการกับความไม่แน่นอนเหล่านี้ค่ะข้อต่อมานะคะก็คือการจัดสรรเงินลงทุนให้สอดคล้องกับตัวเองค่ะ วิธีการง่ายที่สุดเลยนะคะก็คือการไปทำแบบประเมินความเสี่ยงนะคะว่าเรารับความเสี่ยงได้ระดับไหน 1-8 นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยก็มาจัดสรรเงินให้สอดคล้องกับความเสี่ยง แล้วก็เป้าหมายที่ตัวเองต้องการนะคะรวมถึงกระจายการลงทุนไปสินทรัพย์หลากหลายประเภทหน่อย จะได้เป็นการกระจายความเสี่ยงไปอีกทางหนึ่งด้วย แต่ถ้าไม่มั่นใจนะคะก็ลองปรึกษาที่ปรึกษาทางการเงินดูก็ได้นะคะ เดี๋ยวนี้เนี่ยมีหลายร้อยคนทีเดียวที่พร้อมให้คำปรึกษานะคะจะไปที่ธนาคารพาณิชย์หรือว่าบริษัทจัดการการลงทุนก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ สุดท้ายนะคะต้องเริ่มลงมือทำทันทีเลยนะคะ และต้องลงทุนในระยะยาวค่ะคุณผู้ชมทราบไหมคะถ้าเราลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐในปี 2543 ในเงิน 50,000 บาท ผ่านไป 15 ปี เงินจะงอกขึ้นเป็น 103,000 กว่าบาททีเดียวนะคะ ผิดกับถ้าเราตกใจแล้วขายไปในปี 2545 เงินจะหดมาเหลือเพียงแค่ 34,000 กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ